สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆงานดีๆเช่นเดิมเลย ถ้าเพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันพบกันในคลิปแรกแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ขอเชิญชวนเลยให้พี่ๆ กดติดตามนะฮะ subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของสวยๆอัปเดตได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อนะครับง่ายดายมากๆสองช่องทางนะครับ เพียงพี่ๆแคปรูปภาพนะครับ ในคลิป ที่ของที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ช่องทางแรกทาง ไลน์ ครับ เพิ่มเพื่อนกันมาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค หรือว่าโทรมาสั่งซื้อก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก ครับ ของทุกชิ้นนะฮะย้ำอีกทีเลยว่าเป็นงานมือสอง มีใบรับประกันจากทางร้านแนบให้พร้อมทุกชิ้น พร้อมกับของที่เปิดขึ้นมานะครับ ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ จะมีของชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้เพชรดอกไม้ตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับด้วยไพลินไทยครับ แล้วก็เพชรกุหลาบ สิบเอ็ด เม็ดรวม แปด ตังน้ำหนักรวม หกจุดสองหก กรัม ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานเก่าชิ้นนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานนะที่สามารถใช้งานกันได้บ่อยๆอีกด้วยครับ ตัวเรือนนะคะเป็นตัวเรือนเก่าสภาพเดิมๆเลย ทำขึ้นรูปเป็นช่อดอกไม้ แล้วก็จะประดับด้วยไพลินสีน้ำเงินเข้มนะครับ มีสายตุ้งติ้งเป็นสายทิ้งคู่แบบนี้ งานสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาใส่นะครับ ไม่ว่าจะกับโชเกอร์หรือสร้อยคอนะครับ เส้นเล็กๆเนี่ยก็ทำให้พี่ๆนะครับ ดูดีแล้วก็ดูน่ารักน่ามองมากๆเลย แหวนพญานาคเรือนทองลงยานะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงยาประดับด้วยเพชรซี่เหลี่ยมลูกโลกนะครับ แบบไม่รองซับ ห้า เม็ดรวมประมาณ หนึ่ง กะรัตนะครับ น้ำหนักรวม สิบสองจุดศูนย์สอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายสุดคุ้มเพียง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็งานสวยมากๆเช่นเดียวกันครับ ชิ้นงานนะครับเป็นเรือนพญานาค แล้วก็จะมีการใช้เทคนิคการลงยาสีนะครับ ซึ่งช่วยทำให้ชิ้นนี้เนี่ยดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น ขนาดของหน้าแหวนกำลังสวยที่สำคัญเลย พี่ๆจะได้เพชรซีกนะครับ เม็ดใหญ่ประดับเป็นแถวนะครับ อยู่บนตัวของพญานาค พญานาคเนี่ยใส่ดีนะครับ มีความเชื่อว่าถ้าเราใส่ติดนิ้วนะครับ จะช่วย บันดาลโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาให้กับผู้ที่ครอบครองครับ หน้าแหวนกว้างๆ ราคาดีๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรเดี่ยวใบเซอร์ จี เอ เอ นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัตแบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ จะเป็นเพชรมีขอบเพชรนะครับ ของ จี เอ เอ หนึ่ง เม็ด ขนาดถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัตเลยนะครับ น้ำ เก้าสิบสาม หรือว่าน้ำ เค วี เอส ทู แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สิบสอง เม็ด รวม ยี่สิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สามจุดหกหก กรัม ขนาด สี่สิบเก้า ราคาขายนะครับ สุดคุ้ม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาดีมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรใบเซอร์ จี เอ เอ วงนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรได้เพชรเม็ดใหญ่ ย้ำอีกทีเลยนะคะว่าเม็ดยอด หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัตนะครับ ถือได้ว่าราคานี้เนี่ยสุดคุ้มจริงๆ แล้วก็ตัวเรือนนะครับ เขาจะเป็นตัวเรือนแบบใส่ง่ายๆ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้ออยากได้แหวนเพชรไซส์กะรัตนะครับ อันเนี้ยเกินกะรัตมาเยอะเลย ได้ในราคาดีจริงๆนะครับ วงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้ใช้ใส่ติดนิ้วได้เลย ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรลูกโลกแถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกเม็ดใหญ่เลยนะครับ ห้า เม็ดรวมประมาณ หนึ่งจุดหกห้า กะรัต น้ำหนักรวม สี่จุดสองเก้า กรัม ขนาด ห้าสิบหก ราคาขายเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดีงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ใส่ง่ายๆ เน้นเพชรเม็ดใหญ่จริงๆเลย เพชรตกเม็ดละ สามสิบ กว่าตังเลยนะครับ เป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกแบบไม่รองซับ แวววาว ชื่นอกชื่นใจมากๆในทุกๆครั้งที่หยิบมาใช้งาน แค่หยิบมาเพ่งพินิจดูในแต่ละวันนะครับ ก็ชื่นใจแล้ว เป็นแหวนเก่ามีคุณค่า ด้วยตัวเพชรเม็ดใหญ่ เพชรซีกเม็ดใหญ่ๆแบบนี้หายากครับ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชร หก เม็ดรวม สามสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดเก้าสอง กรัม ขนาด ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง ส หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานหวานๆเลยที่พี่ๆที่รักแล้วก็หลงไหลในงานทับทิมนะครับ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ราคาจับต้องได้กับทับทิมเม็ดใหญ่ๆ ย้ำอีกทีเลยนะครับว่าทับทิมสวยมากนะครับ สังเกตที่สีเขาจะมีสีสันที่เด่นสะดุดตา สีแดงแกมชมพูและมีเหลือบเวลาโดนแสงนะครับ เหลือบของเขาเนี่ยน่ามองจริงๆ เพชรที่ประดับด้านข้างขาวเล่นไฟดีนะครับ ในส่วนของทับทิมไม่ได้แกะช่างนะครับ ได้เม็ดใหญ่เต็มหน้านิ้ว ซี เอฟ เลยครับ ต่างหูช่อระยะเพชรนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรนะครับ ทั้งเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมรวม สองจุดหกศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม สี่จุดสี่สี่ กรัมนะครับ ราคาขายเพียง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ดีงามมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่น่าซื้อครับ ชิ้นงานนะฮะก็คือถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยได้น่ารักแล้วก็มีความเรียบหรูมากๆครับ จะทำเป็นช่อค่อยๆไล่ระดับลงมานะครับ ทำเป็นช่อแล้วก็ประดับด้วยเพชร ซึ่งในส่วนของชิ้นงานนะครับ วิบวับแล้วก็แวววาวที่สำคัญเลยเป็นคู่ใหญ่ใส่เห็นชัดแบบนี้เลยครับ จี้ล็อกเก็ตรอห้ากรอบเพชรงานเก่านะครับ กรอบทองเคหน้าปาหะประดับด้วยล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าครับ แล้วก็ประดับทับทิมและเพชรกุหลาบ สามสิบแปด เม็ดรวม ยี่สิบเจ็ด ตัง น้ำหนักรวม แปดจุดเก้าหก กรัม ราคาบูชาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานสวยคลาสสิกนะครับ แล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย จี้ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้านะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นของเก่าแท้ๆมาในสภาพเดิมๆเลยครับ ชิ้นงานสวยกรอบสวยเรียบหรูนะครับ แล้วก็เหมาะมากๆกับการบูชาในชีวิตประจำวัน ขนาดหน้ากว้างก็เห็นชัด แล้วก็เป็นชิ้นงานนะครับเก่าที่มีคุณค่าน่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง กด ซี เอฟ กดบูชาได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าเรือนเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าครับ แล้วก็ประดับเพชร สิบแปด เม็ดรวม สามสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม สามจุดเก้า กรัม ขนาด ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานน่ารักหวานๆนะครับ เป็นของเก่าแท้ๆที่น่าสะสม ชิ้นงานนะครับจะเป็นตัวเรือน ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเรือนทรงชูนะครับโดยที่เม็ดยอดซึ่งเป็นทับทิมพม่าเนี่ยจะถูกประดับนะครับอยู่บนเรือนยอดสีทับทิมสวยมากเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ในส่วนของเพชรที่ประดับนะครับเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรนะครับซึ่งมีความขาวเล่นไฟใช้ได้เลยเป็นงานเก่านะครับที่ใส่แล้วดูเกินราคาได้ทั้งความเก่าได้ทั้งราคาที่ดีนะครับแล้วก็ได้ทับทิมสีสวยๆแบบนี้ใส่แล้วชื่นอกชื่นใจน่ามองอย่างที่สุดกด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนดอกกุหลาบเกาะเรือนทองนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำมาประดับกับดอกกุหลาบแกะสลักจากวัสดุธรรมชาตินะครับน้ำหนักรวม เจ็ดจุดสามศูนย์ กรัมขนาด ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งานสวยหวานมากๆนะครับแล้วก็น่าซื้อน่าสะสมมากๆเลยชิ้นงานนะครับเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะที่มีคุณค่าถูกประดิษฐ์ประดอยนะครับแล้วก็รังสรรค์ออกมาเนี่ยได้ดูเสมือนจริงเหมือนดอกไม้จริงๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนทองเนี่ย เรียบร้อยดีแล้วก็มีความประณีตนะครับมีความละเอียดละออในงานทองอย่างที่สุดเลยเขาจะนำทองนะครับมาขึ้นมือแล้วขดเป็นสายเป็นเส้นนะครับแล้วก็นำมาร้อยนะครับในส่วนของดอกกุหลาบเนี่ยให้ดูลงตัวนะครับดูยังไงก็สวยหวานใส่แล้วเห็นชัดราคาเบามาก ซี เอฟ ได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับที่ให้ความเมตตานะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเหมือนเดิมครับ ย้ำอีกทีเลยนะครับว่า ของเนี่ยก็คือจะลงรายละเอียดนะครับให้ครบถ้วนแล้วนะครับถ้าพี่ๆต้องการ ซี เอฟ โปรดมั่นใจก่อนนะฮะว่าพี่ๆต้องการรับไปดูแลต่อจริงๆนะครับเมื่อ ซี เอฟ เมื่อ ซี เอฟ แล้วขอความกรุณาไม่ยกเลิกนะครับเพราะว่าจะเป็นการปิดกั้นโอกาสให้กับพี่ๆท่านอื่นที่ต้องการรับไปดูแลต่อครับสำหรับวันนี้นะครับต้นกับนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งจากใจเลยนะครับแล้วมาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย